นี่ปลานิลแลแล้วเด้อ พริกแก้ว
เด็กไปลงพ่อใหญ่ลงเห็นกัน
อันนี้ซอยแล้วครับซอยแล้ว โอเค ครับมื้อนี้ทำกลางบรรยากาศ สวนกล้วย ป่าหญ้า จิ้มปลานิลครับมื้อนี้ครับจ้ำจ้ำเงินจ้ำแล้วนี่แด่เอาเนื้อเลย หนังเขาก็ไปต้มกิน ครับ ซอยๆเลย เนื้อใสๆเลยครับ
นิ้ว
บอกนิดนึงครับ ปลานิลเนี่ยเขาแล่มาแล้วเขาต้องไป หมักแป้งข้าวเหนียวนะครับแป้งข้าวเจ้าก็ได้ เพื่อที่ล้างคาวมันออกล้างเมือกมันออกครับนี่พวกคาวพวกเมือกเลยครับใส่ที่กิ้งเลย ใหญ่กว่าปลาซิวอยู่ครับ นี่เนื้อนะครับเนื้อเลย อ้าวพ่อกดไอ้นั่นไว้ นั่นแหละ นะครับ ซอยแล้วนะครับเนาะบีบมะนาวกันเด้อคั้นน้ำมะนาวล้างคาวกันครับ เห็นเลย นี่ครับปลาจำปลาจำปลานิลนะครับปลานิลซื้อมาตลาดนี่แหละครับ มันคาวก็เลยต้องว่าเฮ็ดเป็นสี่ครับ ครับต้องมีการคั่นข้าวออกครับเด้อ คั่นออกก่อน บีบมะนาว คั่นข้าวออก น้ำมะนาวเขาปั่นออกปุ๊บนี่มันจะเดือดจะเด้งนะครับ ขี้เพี้ยปลาเด้อครับเด้อใส่ปลาเนี่ยเขาไปต้มมาแล้วก็มาเห็ดเป็นแจ่วเพี้ยได้ครับเด้อ
ข้าวเหนียวนำ
นี่ครับลาบดิบครับเนี่ย อันนี้แจ่วเด้อแจ่วเพี้ยปลานะครับ นี่เนื้อปลาที่เขาคั่นมะนาวแล้วครับ นี่ครับสุดยอดมื้อนี้ครับสุดยอด ปลาจำปลาจำครับมื้อนี้